สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวคุณย่า Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะทำ เอ่อ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ เอ่อ ตอนนี้เราก็จะทำการผัด หมูนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อน ใครที่มีหมูสามชั้น เอ่อ หรือส่วนไหนก็แล้วแต่นะคะ ตามที่เราสะดวกนะคะ วันนี้คุณย่า Channel ใช้หมู หมูสับนะคะ หลังจากที่เราผัดจน หมูได้ที่แล้วนะคะ จริงๆถ้าใช้หมูสามชั้นเนี่ยก็จะมีความอร่อยก็แล้วแต่ความชอบของใครของเรานะคะ เราก็จะพอหมูได้ที่แล้วเราก็จะเอา เอ่อ รากผักชี นะคะ ขิงแล้วก็ กระเทียมนะคะ ลงผัด แล้วก็เซียงจี้นะคะ ลงผัด ให้หมูมีความหอมนะคะ ผัดจนได้กลิ่นนะคะ มีรากผักชี ถ้าแห้งไปเราก็จะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดไปอีก หอมแล้วค่ะ หอมเครื่องปรุงแล้ว โอ้ กลิ่นหอมเลยค่ะ แล้วก็จะผัดอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าน้ำแห้งเนี่ยก็จะต้อง คอยเติมน้ำนะคะ หอมฟุ้งเลยค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึง หอมมากเลย ปรุงด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียว แล้วก็หอยนางรม ซอสหอยนะคะ แล้วก็ซี ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ตัวนี้เป็นซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ซอสหอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดต่อนะคะ พอน้ำกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะชิมรสดูนะคะ อืม ได้ที่แล้วค่ะ อร่อยมากเลย เราก็จะ เอ่อ ใส่เหล้าจีนลงไปนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราใส่เหล้าจีนลงไป แล้วก็ น้ำ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ สุดท้ายเลย จากนั้นเราก็จะใส่ โอ้กลิ่น เราใส่เหล้าจีนเพื่อความหอมนะคะ ใส่วุ้นเส้น เราใส่วุ้นเส้นก่อน เพราะว่ากุ้งเขาจะสุก จะสุกเร็วนะคะ เราก็จะใส่ใน ในลำดับต่อไปนะคะ จากนั้นเราก็จะเอากุ้งลงใส่นะคะ ใส่ตามไปเลยค่ะ อืม หอมฟุ้งเลย เราก็จะอบกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะนะคะ แล้วก็จะเอาฝาปิดค่ะ เดี๋ยวรอให้กุ้งสุกนะคะ เราก็จะมาใส่ผักขึ้นช่าย ผักชีหอมแล้วก็ต้นหอมค่ะ ตอนสุดท้าย เรามาดูเส้นนะคะ เส้นสุกได้ที่แล้วเราก็จะปรุงด้วย ผักขึ้นช่ายนะคะ เราเช็คเส้นก่อน เส้นสุก สุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุง ด้วย ผักขึ้นช่ายผักชีหอมนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ต้นหอมสดค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะ